สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจันจิราเพชรนาค พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ปฏิบัติงานที่กลุ่มปฐมภูมิและองค์รวม โรงพยาบาลยางศรีสุราษฎร์ สำหรับอุปกรณ์ในการตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเองนะคะ 1. หลอดเก็บสิ่งส่งตรวจ และ 2. ไม้เก็บสิ่งส่งตรวจค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเองนะคะ เชิญตามเข้ามาด้านในเลยค่ะ สำหรับการตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเอง มี 3 ขั้นตอนง่ายๆนะคะ 1. ยก 2. แหย่ 3. หมุน 3 ขั้นตอนนี้จะเป็นยังไง มาดูข้างในได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ยกค่ะ ยกขาเหยียบไว้ที่ชักโครกนะคะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เป็นวิธีการแหย่ อุปกรณ์ของเราก็จะมีไม้เก็บสิ่งส่งตรวจ โดยวิธีการจับจะจับบริเวณขีดปีกของไม้เก็บสิ่งส่งตรวจนะคะ จากนั้นนำไม้เก็บสิ่งส่งตรวจแหย่เข้าไปในช่องคลอด โดยความยาวจะชนกับบริเวณที่เราจับพอดี และจะเป็นความยาวที่เหมาะสมสำหรับการตรวจมะเร็งปากมดลูกค่ะ ขั้นตอนที่ 3 การหมุน หลังจากที่เราแหย่อุปกรณ์เก็บสิ่งส่งตรวจเข้าไปในช่องคลอด ก็จะหมุนไปทางด้านซ้าย นับ 1 ถึง 15 เมื่อเสร็จแล้วให้นำไม้เก็บสิ่งส่งตรวจมะเร็งปากมดลูกออกจากช่องคลอด ต่อไปเราจะนำไม้เก็บสิ่งส่งตรวจที่ได้มาจุ่มลงในหลอดเก็บสิ่งส่งตรวจ และหมุนอีกประมาณ 5 วินาที 1 2 3 4 5 และหักไม้เก็บสิ่งส่งตรวจลงในหลอดเก็บสิ่งส่งตรวจ แบบนี้นะคะ จากนั้นปิดฝาและนำส่งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ